พี่น้องมาเบิ่งอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อบ้านงามเขาว่าพี่น้องกินนู่นขัวกินนู่นไข่พี่น้องขัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆขัวกินนู่นไข่ขัวไปก้อยใส่บักม่วงขัวไปห่อผักกระโดนกินกับแจ่วก็ได้มันไข่พี่น้องงามคักบ่พู้นน่ะกินนู่นกินนู่นอาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บๆพี่น้องกินนู่นไข่กินนู่นไข่ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าจั่งใดให้กินนู่นนี่ข้อยคือบ่จักพี่น้องรู้จักบ่ เอฟ ซี บอกแหน่เด้อภาษาไทยกินนู่นเอิ้นว่าจั่งใดเอ้ตัวไข่พี่น้องอยากนำข้อยบ่พู้นน่ะอยากบ่พี่น้องอยากบ่มันไข่เด้อเนี่ยตัวใหญ่พร้อมไข่พร้อมโอ้ยงามงามงามกินนู่นไข่กินนู่นไข่มาเด้อ เอฟ ซี มากินนำกันเด้อค่ะเด้อมากินอาหารบ้านเฮาตัวมาบ้านเฮาเนาะต่างจังหวัดอยากกินหยังก็ได้กินพี่น้องเอ้ยคันมีเงินบ่มันมีแฮงบ่ไปหาได้ขี้คร้าน <laughs> มีแต่ไปตลาดอย่างเดียวเข้าตลาดอย่างเดียวไปทานไต่นำตลาดมีหยังก็อยากหยังก็ไปเลาะพี่น้องเอ้ย
เอามันถือเลยล่ะจะมาหาใจเย็นเลย
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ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 นำกันค่ะพี่น้องขัวสุกๆกินโน่นต้องขัวสุกๆซะกันขาวจั๊วะเลยมันไข่พี่น้องขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะตำแจ่วขึ้นพี่น้องบานนี่ห่อผักกระโดนบานเว้ยดึงหูออกอย่าหยอกอย่าหยอก
ใจเย็นเอ้ยไหนได้มาหา ลืมเหมือนว่านี่บ่หัวตัวหัน
โอ้หมกฮวกก็มีบ่หมกฮวกก็มีพี่น้องมีฮอดหมกฮวกขะหน่อยเอ้ยมาโพดแต่บานกินแต่อาหารอีสานล้วนๆพี่น้องมาเด้อ เอฟ ซี มากินข้าวอั่นข้าวแลงนำกันกินอาหารอีสานเด้อมื้อนี้เด้อ
ตอนนี้กำลังลืมเนาะ
อันอันอันกินโน่นนี่เฮาสิตำใส่บักม่วงเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิแบ่งตำใส่บักม่วงแหน่แล้วก็เฮาก็สิเอามาอั่นห่อกับผักกระโดนห่อแจ่ว อาหารอีสานนะพี่น้องเนาะบัดที่นี่ หมกฮวกใส่ผักกะแยงบัดนี้พี่น้อง หมกฮวกกับหมกลูกอ๊อดนั่นแหละ หมกฮวกคือได้กินเป็นบ่พี่น้องกินเป็นบ่ เอฟ ซี หมกฮวกก็มีเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวอันนี้แต่ตัวมาถึงได้อ่อน รถดี
เอฟ ซี เอฟ ซี
ไปจะหดไปของ
กำลังเลยค่ะกำลังแล้วกำลังสิได้แล้วค่ะพี่น้อง หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว ได้กินบ่พี่น้องได้กินบ่ หอมแล้วเด้อพี่น้องหอมแล้วหอมแล้วมันไข่พี่น้องมันไข่ กินโน่นไข่กินโน่นไข่พี่น้อง ป๊าดงามค่ะแท้ ตัวอ้วนคัก คิดฮอดยายเจอาเด้เนาะขัวกินโน่นเรามัก มาเด้อยายเจอาเด้อมากินขัวกินโน่นเด้ออยู่กรุงเทพลงมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หอมขนาด พี่น้องได้กินแล้วเตะจมูกทวนทวน ทุกท่านทุกคน มาค่ะมา เอฟ ซี เอฟ ซี เพื่อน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 มาเด้อค่ะเด้อ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อีสานของแท้เด้อพี่น้องเด้อทุกท่านทุกคน มารับชมน้ำเยวาดมื้อนี้กับขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว ยายวาดสิเอามาตำเฮ็ดใส่บักม่วงเด้อพี่น้องบาดนี้ก้อยใส่บักม่วง แล้วก็สิเอามาห่อกับใบกระโดนกับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายวาดขอลงคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้มันสุกแล้วยายวาดสิไปตำใส่บักม่วงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะสวัสดีทุกท่านทุกคน อย่าลืมกดติดตามติดกดตะไคร้กดกระดิ่งดำกดแชร์ให้ยายวาดนำเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายวาดสิทำคลิปต่อไปให้เบิ่งค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนสวัสดีสวัสดีค่ะ